เรื่องตีผมเหรอ อ๋อ ไม่ต้องตี ถ้าคนเกี่ยวกับเรื่องตีอ่ะ มันอยู่ในถุงดีอ่ะ มึงเข้าไปในถุงดีมันก็ได้แหละ แต่คนที่มีตัวและไม่มีถุงดีอ่ะ คนเขาอยากใส่กัน ใส่หน้ามึงอ่ะ จริงๆอ่ะ ได้หมดนะ ไม่แพ้น้ำลายตัวเองอ่ะ ไม่ผิดน้ำลายลูกเมียใครอ่ะ ควยอ่ะ มีตัวไว้แทนที่ให้เขากราบอ่ะ ให้ตัวควยมันกราบ ให้ตัวอวัยวะเพศรวมตัวเป็นตัวเดียวกราบ นะ อย่ามากเรื่องมาเปลี่ยนคลิปล่ะ ปากกูอะ กูรู้อยู่ว่ามึงเปลี่ยนคลิปอ่ะ TikTok มึงก็เปลี่ยนอ่ะ หน้ามึงเป็นสำแดงไง ดูดนมเยอะเหรอ พ่อแม่มึงไม่นมยานแล้วเหรอ ในโลงศพอ่ะ เข้าไปเผาอ่ะ มึงไม่อยากเจอ ฝังไว้อ่ะ มึงได้เห็น มึงนอนในโลงซะก่อนเถอะ เดี๋ยวมึงก็รู้ เรื่องมึงอยู่กับพ่อหรืออยู่กับแม่ มึงเป็นลูกคนเดียวใช่ไหมล่ะ แต่กูเป็นลูกแปดว่ะ ไม่รู้กูจะเก็บเรื่องพ่อหรือเรื่องแม่ดี หรือว่าเรื่องพี่ก็ดี ไม่รู้ต้องเก็บเรื่องใครอ่ะ ญาติพี่น้องอีกอ่ะ นะ นมที่มึงเห็นน่ะ ไม่ใช่นมแม่กู นมพิตตี้ที่กูตั้งอยู่ในห้องกูอ่ะ แต่ย้ายเป็นน่ะ เพราะอะไร มันมีขาเดิน ตีนกูที่หักไง มึงจะลงเข็มที่ไหนฝากเข็มที่ไหนมึงไม่ต้อง มึงเปิด มึงคิดว่าของมึงแท้อะควยไอของแบบ ไม่เปิดผิวหนังทุกผิวหนังอ่ะ มึงเปิดผิวหนังที่อ่อนที่สุดเด้ ผิวหนังหลังอ่ะ หนา ผิวหนังหน้า บาง ผิวควยอ่ะอ่อน ถุงควยอ่ะอ่อน แต่แม่งกระดูกกูแล้วเบอร์100อยากซัดหน้าแม่งแรงๆว่ะ